สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆอีกหนึ่งคันในสไตล์รถ Isuzu กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ ปี สองพันห้า ค่ะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ได้บางเดิมทั้งคันเลย สีสวยเงาวับ ทรงสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ ขับไปแล้วกว่า สองแสน กว่ากิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับ เกียร์เข้านุ่มทุกเกียร์ ใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ ทางด้านเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องแรงๆ ขับมันๆกันเลยค่ะ รถไม่มีปัญหาความร้อน ใช้งานใกล้ไกลหรือบรรทุกหนักก็ใช้งานได้สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ช่วงล่างหนึบๆเลยค่ะ คัสซีสวยๆ ขับขี่ดีไม่มีเสียงดัง ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ หน้าหลังสวยบางๆเดิมๆรอบคันเลยนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือแช่น้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีสวยเงาวับรอบคันเลย มีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามการใช้งาน กระบะแม็กไลเนอร์เสริมคอกลงเล่มเรียบร้อยค่ะ สวยๆเลยพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ ล้อแม็กสุดแจ่มดอกยางเต็มๆทั้งสี่เส้นใช้งานกันได้ยาวๆ เราไปชมภายในห้องโดยสารต่อกันเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดมากๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยเต็มเลย ระบบต่างๆดีตามปกติทุกจุดเลยค่ะ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีครบ เบาะหนังรอบคัน สวยๆ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้น กระจกปรับมือหมุนขึ้นลงได้ดีทุกบานเลยค่ะ ภาษีเต็มปี หกห้า ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถสภาพสวยจัดทั้งภายในภายนอกเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะมาดูรถหรืออยากจะมาทดลองขับ สามารถมาดูรถได้ที่รังสิต ถนนซ่อมสร้างร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมพาราไดซ์อินค่ะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ท่านใดไม่สะดวกมาชมรถ สามารถโทรวิดีโอคอลเพื่อดูรถกันสดๆได้เลยนะคะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้ล่างคลิป และทั้งในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ท่านสามารถเลื่อนดูข้อมูลรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ